สวัสดีค่ะ เจอกันกับป้ากระป๋องกับน้าเออีกแล้วนะคะ episode นี้คุยกันถึงเรื่อง เรื่องสำคัญของชีวิตนะน้าเอคิดว่าคือเรื่อง ความสุขของพ่อแม่นะคะ จริงๆน้าเอเนี่ยเอ่อเจอพ่อแม่จำนวนมากที่แบบว่าอยากเลี้ยงลูกให้มีความสุขเนาะอยากเลี้ยงลูกให้ให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราทุกคนที่เป็นพ่อแม่ก็ปรารถนาอยู่แล้วนะคะ แต่น้าเอพบว่า คนที่จะเลี้ยงลูกให้มีความสุขให้เด็กมีความสุขได้เนี่ย ตัวพ่อแม่ต้องมีความสุขก่อนนะคะ น้าเอไม่เคยเห็นคนสำเร็จคนไหนที่เติบโตมาในครอบครัวที่ ยากลำบากนะหมายถึงว่าพ่อแม่ไม่มีความสุขนะหลายหลายคนเติบโตมาแม้ว่าครอบครัวจะยากจนนะคะแต่ความสัมพันธ์ของพ่อกับแม่ดีมากนะคะครอบครัวของเขามีความสุขนะคะแม้ว่าจะเติบโตมาท่ามกลางความยากจนแต่สุดท้ายเนี่ยไอ้ความสุขเนี่ยค่ะมันเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้เด็กคนนั้นเนี่ยมีต้นทุนบางอย่างนะคะติดกระเป๋ามาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็แน่นอนค่ะความสุขเนี่ยก่อให้เกิดความสำเร็จอันนี้เรื่องจริงนะเอมั่นใจ มั่นใจแล้วมั่นใจอีกนะคะเพราะฉะนั้น น้าเออยากบอกพ่อแม่ทุกคนว่าลูกจะมีความสุขไม่ได้ถ้าพ่อแม่ไม่มีความสุขก่อนนะคะแล้ว ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีในครอบครัว น่าจะเป็นอุปสรรคของการสร้างความสำเร็จของเด็กในอนาคตน้าเอกล้าใช้คำนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้น คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่ดูน้าเออยู่นะคะแล้วอยากให้ลูกประสบความสำเร็จนะคะหันมามองตัวเองเลยนะเราต้องเป็นคู่สามีภรรยาที่มีความสุขก่อนนะคะเมื่อมีความสุขมากพอนะคะความสุขจะส่งไปหาลูกนะอย่าหวังให้ลูกมีความสุขทั้งที่ตัวเองไม่มีความสุขอันนี้อันนี้เป็นไปไม่ได้นะคะเราสองคนต้องปรับจูนกันให้ดีมากๆแล้วมีความสุขก่อนนะคะเมื่อความสุขของคู่เนี่ยมันมันเต็มที่นะคะมันส่งไปหาลูกเองนะคะแล้วเมื่อนั้นลูกจะมีสารตั้งต้นนะของความสำเร็จติดตัวไปนะเอฟันธงเลยนะคะเพราะฉะนั้น episode นี้นะคะมีความสุขกันก่อนนะคะพ่อแม่นะเป็นพ่อแม่ที่มีความสุขแล้วเมื่อนั้นมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของลูกค่ะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะทุกคน
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.